เดี๋ยวเคลียร์โต๊ะ <laughs> อันนี้ของน้องเขา
ขอบคุณครับ
เคลียร์โต๊ะมาเซ็น
สวัสดีครับ หนึ่งแปดหนึ่งขอบคุณครับ สวัสดีครับ มาพบกับช่อง Job On The Road นะครับ วันนี้นะครับก็เริ่มต้นด้วยออเดอร์แรกนะครับ ก็เป็นงานร้านไก่บอนชอนนะครับ สาขาเซ็นทรัลพลาซ่าแจ้งวัฒนะนะครับเอามาส่งให้ลูกค้ากันที่ ซอยสามัคคีซอยสองนะครับ ระยะทางก็ประมาณ สามจุดสี่ กิโลเมตรนะครับ งานนี้นะครับเราเริ่มต้นด้วยราคากันที่ หกสิบเจ็ด บาทนะครับ ก็ขนส่งอาหารให้ลูกค้าเสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับ ก็เดี๋ยวยังไงนะครับ เราไปรองานที่สองกันเลยครับ สวัสดีครับ LINEMAN ครับ อ้าว สวัสดีครับ LINEMAN ครับ ใช่ครับ ขอบคุณครับ จากร้านมิสเตอร์โดนัทนะครับ เดี๋ยวเราไปส่งให้ลูกค้ากันที่หมู่บ้านสัมพันธ์วิลล่านะครับ ก็อยู่ห่างจากที่นี่ประมาณ ห้าจุดสอง กิโลเมตรนะครับ งานนี้นะครับเราได้ค่าขนส่งไปทั้งหมด เจ็ดสิบหก บาทนะครับ และตอนนี้นะครับสินค้าก็อยู่ในมือผมเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราออกเดินทางไปส่งสินค้าลูกค้านะครับ แต่ก่อนที่เราจะออกเดินทางส่งสินค้าลูกค้านะครับ เดี๋ยวเราไปโทรหาลูกค้าเพื่อให้ลูกค้ายืนยันรายการอาหาร แล้วก็รอรับอาหารจากทาง ไลน์แมนนะครับ สวัสดีครับคุณลูกค้าผมจากไลน์แมนนะครับ คุณลูกค้าอยู่หมู่บ้านเอ่อ สัมพันธ์วิลล่านะครับ โอเคครับ เดี๋ยวยังไงประมาณไม่เกินสิบนาทีผมถึงแล้วโทรหาอีกทีนะครับ ครับผมครับสวัสดีครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ สวัสดีครับ
ขอเลขบัญชีหน่อยค่ะ
เอ่อไทยพาณิชย์ครับ โอเคได้ครับผมครับ
ค่ะ
ครับ สวัสดีครับคุณลูกค้าผมจาก LINEMAN นะครับ คุณลูกค้าอยู่บ้านเลขที่เท่าไหร่ครับ จากทางบำราศเอา อ๋อเข้ามาอ๋อเข้ามาในบำราศเลยใช่ไหมครับ อ๋อแฟลตหนึ่งประมาณอ๋อมันมีสองสามแฟลตโอเคครับได้เดี๋ยวไงผมถึงแล้วโทรหาอีกทีนะครับผม ได้ครับผมนะครับผมสวัสดีครับ
ค่ะฝนตกพอดีเลย
ใช่ครับ แปดสิบเก้า ตายตาย สิบเก้า ห้าสิบ หนึ่งร้อยของครับ
ขอบคุณมากค่ะ
เป็นงานอาหารตามสั่งนะครับจากแถวประชานิเวศสามนะครับมากันถึงมาถึงกันที่ สถาบันบำราศนราดูรนะครับเป็นแฟลตหอพักพยาบาลนะครับก็งานนี้นะครับระยะทางประมาณ ห้าจุดสอง กิโลเมตรนะครับเราก็ได้ค่าขนส่งไปทั้งหมด เจ็ดสิบเจ็ด บาทนะครับก็ตอนนี้นะครับเซ็น ตอนนี้นะครับ ก็ขนส่งเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราไปรับงานต่อไปเลยครับ ไลน์แมนร้อย ร้อยยี่สิบครับ
มุ่งหน้าทางตะวันออกไปตามถนนรัตนาธิเบศร์ เข้าสู่ซอยรัตนาธิเบศร์ สอง ซอยสัมฤทธิ์ผล
ครับ โอเคครับตอนนี้นะครับผมก็ได้อีกหนึ่งออเดอร์นะครับเป็นออเดอร์ร้าน เค เอฟ ซี นะครับก็มารับอาหารให้ลูกค้าครับกันที่ เอสพนาดแครายนะครับเดี๋ยวเราไปส่งให้ลูกค้ากันที่ สนามบินน้ำครับสำนักงานปปชนะครับก็อาคารหนึ่งนะครับอยู่ที่อาคารหนึ่งนะครับ สวัสดีครับ
ครับจอดตรงนี้เลย
จอดตรงนี้ก่อนเนาะโอเค ร้อยสามสิบครับ สักครู่ครับ ขอบคุณครับ โอเคครับ ก็เสร็จสิ้นงานส่งสินค้าให้ลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็จาก เค เอฟ ซี รัตนาธิเบศร์นะครับ มาถึงกันที่ปปชสนามบินน้ำครับ ระยะทางประมาณ ห้าจุดสี่ กิโลเมตรนะครับ งานนี้นะครับเราได้ค่าขนส่งมาทั้งหมด หกสิบเจ็ด บาทนะครับ ก็ขนส่งอาหารให้ให้ลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราไปรองานต่อไปกันเลยครับ สวัสดีครับ ไลน์แมนครับ สั่งอาหารครับ ฮัลโหลสวัสดีครับ ผมไลน์แมนนะครับ เอ่อทางร้านบอกว่าไข่พะโล้หมดเหรอครับเหลือถุงเดียวครับ เอาถุงเดียวก็พอครับ อย่างอื่นเอาเพิ่มไหมครับ ไม่เอาครับโอเค ครับผมขอบคุณครับ ครับผม โอเคครับ ตอนนี้นะครับ ผมก็ได้หนึ่งออเดอร์นะครับ เป็นออเดอร์ร้านครัวอับสรนะครับ อยู่แถวถนนสนามบินน้ำนะครับ ใกล้ๆกับ กองสลากนะครับ เดี๋ยวเราไปส่งให้ลูกค้านะครับ แขวงและเขตดอนเมืองนะครับ จากที่นี่ไปนะครับ ก็ระยะทางประมาณ สิบสี่ กิโลเมตรนะครับ ก็งานนี้นะครับ ไกลหน่อยนะครับ เราได้ค่าขนส่งไปทั้งหมดนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ บาทนะครับ งานนี้นะครับจึงบอกก่อนแล้วครับว่าเป็นงานสั่งอาหารนะครับ ลูกค้าไม่ได้สั่งไว้ที่ร้านแล้วนะครับ เราต้องมาสั่งให้ลูกค้ากันที่หน้าร้านนะครับ ลูกค้าก็จะให้ ลูกค้าก็จะให้รายการอาหารมาในแอปโทรศัพท์ของเรานะครับ เราก็มาถึงร้านเราก็ไปสั่งอาหารให้ลูกค้า เมื่อสักครู่นี้ผมก็ได้สั่งอาหารให้ลูกค้าไปที่เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ยอดทั้งหมดก็ประมาณ หนึ่ง ยอดทั้งหมดก็ประมาณ สี่ร้อย บาทนะครับ เดี๋ยวเรา มาใช้เวลารออาหารลูกค้ากันสักครู่นะครับ น่าจะใช้เวลารอสักประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาทีนะครับ ก็นานพอสมควรครับ เดี๋ยวเรามานั่งรอครับ ส่งอาหารครับหกร้อยสี่สิบสี่จ้ะ หกร้อยหกสิบสี่หกสิบ สี่ขอบคุณครับ โอเคครับ ก็เสร็จสิ้นงานส่งสินค้าให้ลูกค้าไปที่เรียบร้อยนะครับ จากร้านอาหารครัวอัปสรนะครับ มาถึงกันที่ หมู่บ้าน หมู่บ้านเกษตรนะครับ ก็อยู่แถวๆเลียบคลองประปาแถวๆถนน เลียบคลองประปาถนน ศรีสมานดอนเมืองนะครับ ก็เดี๋ยวยังไงนะครับ เราไปรองานต่อไปกันเลยครับ โอเคครับ ก็มาถึงช่วงท้ายคลิปนะครับ เดี๋ยวผมจะมาสรุปยอดมาประจำคลิปนี้นะครับ ก็วันนี้นะครับวิ่งทั้งหมดได้ห้างานครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ เริ่มงานแรกนะครับ เราได้งานกันที่ร้านอาหารบอนชอนนะครับ ก็อยู่ที่เซ็นทรัลพลาซ่าแจ้งวัฒนะนะครับ ชั้นเอ่อหกนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ ก็งานนี้ครับเราได้ค่าขนส่งทั้งหมด หกสิบเจ็ด บาทนะครับ ส่วนงานที่สองนะครับ ก็เป็นร้านมิสเตอร์โดนัทนะครับ ร้านนี้นะครับอยู่ที่เซ็นทรัลพลาซ่าแจ้งวัฒนะเช่นกันนะครับ ก็ร้านนี้ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ก็น่าจะอยู่ที่ชั้นเอ่อชั้นห้านะครับ งานนี้นะครับเราได้ค่าขนส่งไป หกสิบเจ็ด บาทเช่นกันนะครับ งานที่สามนะครับ งานต่อมานะครับ ชื่อว่าเอ่อร้านยุ่งแล้วรวยนะครับ อาหารตามสั่งนะครับ งานนี้นะครับมารับอาหารกันที่ประชานิเวศสามนะครับ ก็งานนี้นะครับผมได้ค่าขนส่งไปทั้งหมดนะครับ เจ็ดสิบเจ็ด บาทครับ มาต่อกันงานที่สี่นะครับเอ่องานที่สี่นะครับผมได้เป็นร้าน เค เอฟ ซี นะครับ เป็น เค เอฟ ซี สาขา เอสพนาดแครายนะครับ ก็งานนี้นะครับผมไปส่งกันที่เอ่อ สำนักงานปปชสนามบินน้ำครับ ได้ค่าขนส่งไปทั้งหมดนะครับ หกสิบเจ็ด บาทอีกเช่นเคยครับ งานที่ห้านะครับเป็นงานสุดท้ายสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เล่นเอาไกลกันเลยทีเดียวนะครับระยะทางที่จำได้นะครับ ก็ประมาณ สิบสี่ กิโลเมตรนะครับ จากร้านขวบสอนนะครับ สนามบินน้ำครับ ไปส่งให้ลูกค้ากันที่ ซอยแจ้งวัฒนะ สิบสี่ นะครับ ก็อยู่แถวๆไม่ไกลนะครับ จากคลองประปาไปนะครับ งานนี้นะครับเราได้ค่าขนส่งไปทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ บาทนะครับ ก็ไกลแต่ก็คุ้มนะครับ ก็สรุปครับวันนี้ได้ห้างานนะครับ ครับ ทั้งหมด ห้างานนะครับ วันนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ได้ทั้งหมดนะครับ สี่ร้อยหกสิบสอง บาทนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปหักลบกับค่าภาษีและค่าบริหารจัดการแอปนะครับ สิบหกจุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ณ ตอนนี้นะครับ ก็จะเหลือยอดสุทธิที่ได้ทั้งหมดนะครับ สามร้อยแปดสิบเจ็ด บาทนะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมกันจนถึงช่วงท้ายคลิปครับ ขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกๆคอมเมนต์ทุกๆคำติชมนะครับ ก็ยังไงนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ